บ่ให้ว่าเราบ่ให้ว่าเบียร์
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ให้ว่าเครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลัง
เรามีเครื่องดื่มชูกำลังพี่น้องเอาบัตรคูปองไปแลกเอาอยู่ทางคุณเอ้าต่อยรับไฟกับหน้าตัวนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องบ้านแพงพี่น้องบ้านน้องเหนือ ท่านผู้ใหญ่ช่องวลิตเจ้าของพื้นที่ เอื้อมวย นะครับมาดูแลโอ้ยเจ้าห้อนต่อยลาบก้อยแซ่บหลายแนวอยู่แนวกินนะครับ ฝาก พี่น้องแซ่บๆทั้งคุณละ
จะกินให้ครับ
เชิญแซ่บนะพี่น้ำฝนเด้อน้ำฝนใจมากหมอลำเอามาพอพี่พ่อน้องทั้งสวัสดิ์นะครับผมอันนี้มาจะใส่เขียวเน่าๆเนี่ย ฮะ มาจากอุดร ปาดมาจากอุดร ศิลปินผู้ใดก่อนลูกเต้าผู้ใดก่อน อันเด็กหญิงอุ้งอิงนี่เป็น โอ้
รอ
นั่นนะสุดยอดแฟนๆนี่แหละมาแต่อุดร
มาจากตาเมืองคมนะ
นะครับมาสุดยอดเลยอบอุ่นบรรยากาศเชิญท่านแห่อร่อยเด้อ
พ่อมาจากตาเมืองคมเลย
นะครับเชิญท่านให้อร่อยเอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสวัสดีครับสวัสดีครับมาจะใส่ก็เนี่ย101เพชรบ้านแพงปีนี้หลายได้นะ 101เด้อั
อืม คร บครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อำเภอไหนครับ ธวัชบุรีศิลปิน101อีกหลายคนเดียวบ้านเดียวกันน้ำหวานอุดรมันว่าจังหวัดอะไรลูก
จังหวัดนครราชสีมาค่ะพ่อ
อยู่โคราช
นี่คนโคราชคนโคราชบ้านเอง
ไฟอ้อมเมืองสองเทียสามเทียแล้ว
คนบ้านผมไหมเนี่ย
จังสี่เลยเพื่อนมาเอ้ยยกโป้
คนโคราชคนโคราช
ภาคสองเด้อพี่น้องเข้าภาคสองนะครับภาคสอง
ภาคสอง
เราเตรียมนะครับตอนนี้กำลังเตรียมงานกันภาคสองแล้วเราจะเปิดตัววันที่6ว่าเพื่อได้เป็นทุนเชียงรถรับรองว่าพี่น้องได้ยินเสียงแน่แท้แน่นอนไทยอ้อสองนะครับใช้ปีนานะครับใช้ปี 69 ปีต่อปีเลยฟังท่านถึงบ้านพักอุดรสามีรักสวัสดีครับ
ชัยโยชัยโยชัยโย โอ้ย สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญแซ่บและเชิญแซ่บ สุดยอดดีใจหลายอบอุ่นพยาบาลหมู่ศูนย์น้ำทีมตัวเนี่ยไปกรุงเทพเพื่อนก็ไปกำลังใจอยู่อยู่มาเศร้าฟังทางนี้สิเป็นบาวเดช JO2 JO1 JO2 โอ้พร้อมครับนะครับคู่นี้เชิญแซ่บครับเนี่ย นี่อันนี้ก่อนนะ คุณนายบ้านนา JO1 กดติดตามกด subscribe ให้ได้เลย นางเอกทางคุณ
ฟังท่านนี้สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีค่ะ แม่นุ่มสาตัวนี้ ขอให้ทุกท่านรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเข้าสู่โชว์แรกที่พี่น้องแบบต้อง
แม่ครับอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวเขาไปนั่งไปฟังคุณจะประมาณ15
ตะลึงตาถึงใจแน่นอน
นาทีฟังท่านพี่โอ้ไม่ได้ใช้ลูกเนี่ย โอ้ยบ้านฮักต๊อกฮักแพงศิลปินรอยเอ็ดท่านนั้นมาจะใส่ก่อนคุณพี่ โคราช อัน โอปะไทยเอ้าปะไทยบ้านนางเอกน้ำหวานตัวนี้
บ้านหนูบอกค่ะแม่
อำเภอประทาย
แม่อีหลาเด้อ
แม่ของปามี่นะครับฟังท่านนั้นน้องสามเนาะแต่โอ้ยได้พวงก็ได้นะได้พวงติดเพิ่มโอ้ยได้พวงมาขอบคุณพี่พ่อสวีเด่นเนาะนะครับโอ้ ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งปลาเฮ้าไปย่างไปทั้งคุณ อีกไม่กี่นาทีนะครับผลงานการแสดงเข้าอุ้มอิ่มมาแล้วชาวดูครับทุกคน อุ้มอิ่มข้าวกระแส เอานะครับถ่ายรูปถ่ายคลิปกันไป ตื่นเต้นนะครับค่ายอ2วันที่6นะครับเด้อวันที่6กันยายนเราจะเปิดตัวว่าใครเป็นคนเขียนบทนะครับวันที่6ครับเดี๋ยวทักทายแฟนๆท่านนี้ก่อน
เดี๋ยวว่าเป็นไง
ซุ่มเย็นนี่ นะครับซุ่มเย็นจริงๆเอาเชิญทานให้อร่อยนะครับโต๊ะ
โอ้โห
VIP อันนี้บ้านฮักเอาแหมเนาะเนี่ย น้องไออุ่นอยู่นั่นน่ะไออุ่นก็มา เอ้ยนั่นน่ะสวัสดีจ้า น่ารักจังนั่งเอกนั่งเอกหน่อยนั่งเอกหน่อย เอา
เนี่ยพ่อมัดเลย
มาครับฟังทางนี้นะครับสวัสดีครับอันนี้บ้านฮักบ้านนักนี่เนาะเนี่ยโอ้ยแซ่บแซ่บเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
มัด ให้พ่อมันลบมัดหน่อยดิ ให้พ่อมันลบมัดดิ พ่อมันลบ มัดอันนั้นให้ก็ได้ลงตรงนี้
คุณยายสวัสดีครับ
มันจะได้พ้น
นางครับเชิญนางครับ ทานข้าวให้อร่อยนะครับนานๆเจอกันอันนี้มาจากบ้านฮักผู้ใดครับศิลปิน
พ่อมัดเลยเขา พี่เขาไปนั่งกันน่ะ มัดกันให้น่ะ โอ้ย
สุสายใยเจ้าของวันเกิดเนาะนี่เนาะ
มันจะได้ไม่ใส่เขา
โอ้ บ้า เดี๋ยวจัดให้ เอาเบายศมาแล้วนะครับเจ้าของงานสำนักแล่นยโสธร
นี่ไงตรงเนี้ยพี่บรรลบเนี่ยมัน
นะครับ
ต้องเปิดมันออกให้มันไหล
ห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่หลังบ้านนะครับอยู่หลังเวทีนะครับห้องน้ำอยู่หลังบ้านกับอยู่หลังเวทีพี่น้องย่างไปนะครับอยู่หลังเวทีจะมีห้องน้ำนะครับ
เออ
ไม่ได้ลงตรงๆนี่มันมาลงโต๊ะเลยทีนี้
เนี่ย
ต้องมัด ให้มันลงตรงๆมาเลย
อันนี้จะเป็นบ้านนะครับ